ก็ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะนี่ก็อยู่กับผมนะครับ ช่างปั๊มออนทัวร์นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะครับ แปลง เกษตรพอเพียงนะครับแปลงเกษตรพอเพียง ใช้เนื้อที่ประมาณ สองงาน นะประมาณสองงาน ดูว่า มีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับเนื้อที่สองงานก็จะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็มี ผสมผสานกันไปครับผม ก็ ไปดูนี่เลยครับผมนี่ก็เป็น มะนาวมะนาวแป้นนะครับนี่มะนาวแป้นกำลังออกดอก กำลังออกดอกนะครับ ออกดอกไม่รู้ว่าผล จะได้ เยอะหรือเปล่านะครับมันก็ขุดคลอง คลองเพื่อไม่ให้น้ำท่วมนะครับนี่คลอง ความกว้างก็อยู่ประมาณ เมตรเมตรหนึ่งนะครับความกว้างเมตรหนึ่งลึกก็ประมาณ แปดสิบเซนนะพี่น้องนะ แปดสิบเซนนี่ก็เป็น แปลงผักนะครับแปลงผักนี่ยังไม่ได้ปลูกนะครับยังไม่ได้ปลูกก็ปลูกใช้เป็น ห่วงยางนะครับห่วงยางยางรถยนต์เก่านะครับเรามาตัดทำเป็น แปลงผักนะครับที่ใส่ดินครับเราไปดูมีอะไรบ้าง นี่ก็ต้นอะไรไม่รู้ครับกำลังจะเกิดนะเดี๋ยวรอมันเกิดก่อนนะพี่น้องนะ นี่นี่ปลูกมะละกอไว้นะครับนี่มะละกอกำลังจะโต ก็มาดู มีบ่อกบนะครับนี่กบ ดูกบกัน นี่กบก็ประมาณนี้ครับบ่อกบ ประมาณนี้ บ่อกบนะครับนี่กำลังโตเลยกบ กบนะครับนี่ก็กบ กบนี่ประมาณสองร้อยกว่าตัวนะครับสองร้อยกว่าตัว ก็ เอามาปล่อยเอามาเลี้ยงไว้สามร้อยตัวนะครับ บ่อกบก็ใช้พื้นที่ประมาณ ความขนาดของบ่อก็อยู่ประมาณ กว้างน่าจะสองเมตรครึ่ง ความยาวก็น่าจะ สามเมตรครึ่งนะครับสามเมตรครึ่ง นี่บ่อกบ ตามไปด้วย มีตะไคร้ตะไคร้นะครับนี่ตะไคร้กำลังขึ้นเลยนะครับผมตะไคร้ เนี่ยตะไคร้นะครับ ก็บ่อนี้จะเป็น บ่อปลา ปลาทับทิมนะครับปลาทับทิม แล้วทิมก็ นี่คุม ไว้นะครับผม บ่อปลาทับทิม ก็ยังไม่โตนะครับเดี๋ยวรอมันโตก่อนนะพี่น้องนะ นี่ก็จะเป็น คอกเป็ด อนุบาลเป็ดนะครับอนุบาลเป็ด นี่อนุบาลเป็ดนะครับผมอนุบาลเป็ดก็แยกไว้ก่อนนะครับยังไม่โตเดี๋ยวโตแล้วเข้าสู่คอกใหญ่นี่ อนุบาลเป็ด ใช้แป๊บ พี วี ซี นะครับในการทำ คอก คอกหรือว่าโรงเรียนอนุบาลเป็ดนะครับ ผม ไปดูต่อไปครับผมต่อไป ก็นี่ก็คือ เป็น ทีนี้ก็ผมจะไม่เข้าไปนะมันเลอะนะฝนตกฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆนะครับนี่ก็จะเป็น เป็ด เป็ดเชอรี่ หรือว่าเป็ด เป็ดไข่ก็มีไก่ ก็มีนะครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัว นะพี่น้องนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว มันหายไปไหนไม่รู้ตัวหนึ่ง จะมี บ่อนะครับมีบ่อมีผักบุ้ง เป็ดได้กินนี่นี่กินได้กิน อันนี้ก็ ชี ไก่ ไก่เดี๋ยวเดินไปดูไก่ก่อนนะครับเดี๋ยว ดูว่า ว่าจะไม่เข้าไปแล้วนะพี่น้องนะ เข้าไปดูสักหน่อย ไป จะแฉะๆนะครับวันนี้ฝนตกใหม่ๆ โอ้ผมน่าจะเข้าไปไม่ถึงนะครับว่าแฉะมากเลยเนี่ย เป็ดมันเดินทั้งวันนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ จะเป็น ด้านของ มี พริกนะปลูกพริก นี่ก็เป็นพริกนะครับพริก พริก เดี๋ยวผมขอเอา <coughs> เอาอาหารก่อนนะครับสักครู่นะพี่น้อง อาหารปลา จะได้ดูตัวปลากัน นี่ก็น่าจะเป็นปลาช่อนหรือเปล่า ลงไปก่อน เห็นไหมครับพี่น้องเห็นตัวไหม นี่ เป็นปลาช่อนนะครับนี่ ปลาช่อน กบก็ไม่น่าให้อาหารนะครับกบ ให้สักหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ ยังไม่ขึ้นมานะพี่น้องนะ เดี๋ยวดู ไปต่อ กันเลยครับนะ ไปต่อกันเลย ต่อกันเลยนะครับตรงนี้ก็ กินหมดแล้วเนี่ย มี ปลาตัวเล็กๆนะครับปลาตัวเล็กๆนี่นะ มีคลองล้อมรอบ กับ ต้นมะกรูด ดูต่อไปครับผม ไป ชุบ นี่ก็จะเป็น บ่อปลาดุกนะครับบ่อปลาดุก เป็นบ่อปลาดุกนะนี่ ปลาดุกนี่ตัวโตแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากสนใจปลาดุกนะครับ ไปย่างขาย ติดต่อได้เลยนะครับผม ต่อได้เลย นี่พริกครับพริก นี่มีพริก พริกก็กำลังออกดอกออกผลนะครับพริกนี่เกิดเองนะครับไม่เราไม่ได้ปลูก พริกเกิดเอง อะไรบ้าง ปึ๊บนี่มะละกอ ลูกกำลังสวยเลยครับมะละกอ ก็ลูกกำลังสวยเลย แล้วก็มี ต้นนี้ ต้นนี้นี่ กำลังออกลูกนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่าต้นมันเล็กเหลือเกิน นะพี่น้องนะ มินี่ นี่ก็เป็นต้น ต้นมะเขือเทศนะครับต้นมะเขือเทศหรือบ้านนอกก็ต้นมะเขือเขือ มะเขือเขือ นะเอาต้นมะละกอ แตกกิ่งนะครับต้นมะละกอแตกแตกกิ่งอันนี้มันหักนะครับเราตัดถ้ามันถ้ามันแตกกิ่งขึ้นนะครับ ก็มีนี่ ต้นผงนัว นี่นี่ต้นผงนัวนะ พี่น้องนะ ต้นผงนัวก็เป็นต้นผงชูรสนะครับ ยอดมันนี่ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกได้นะครับ ยอดนี่กินน้ำพริกได้ใส่ต้มไก่ก็อร่อยนะครับ ใส่ต้มไก่ก็อร่อย ก็ผมจะจบเพียง ยอดนี้นะครับยอดผงชูรสนะพี่น้องนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องช่างปั๊มออนทัวร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยครับวันนี้สวัสดีครับผม